ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Autoscope วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะสายลุยรุ่นใหม่ล่าสุด จากโตโยต้านั่นคือ Toyota Tacoma สองพันยี่สิบหก รุ่นที่ถูกออกแบบใหม่หมด ทั้งภายนอกภายในรวม ถึงระบบขับเคลื่อนที่ล้ำสมัยกว่าเดิมมากบอกได้เลยว่าคอรถกระบะต้องห้ามพลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Tacoma สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง และดุดันขึ้นไฟหน้าเลดแบบใหม่ ทรงเฉียบเส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้ดูสปอร์ตและบึกบึนมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้โตโยต้าแบบเต็มตัวที่ให้ความรู้สึกเหนือระดับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว และกันชนดีไซน์ใหม่ ที่ช่วยให้รถดูพร้อมลุยทุกสภาพถนนตัวถังมีให้เลือกหลายสี รวมถึงเวอร์ชัน ที อาร์ ดี Pro ที่เพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งสายลุยเต็มขั้น ส่วนภายในห้องโดยสารของ Tacoma สองพันยี่สิบหก ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดวัสดุคุณภาพสูงถูกใช้มากขึ้นเบาะหนังแท้ทรงสปอร์ต พร้อมระบบปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสี่ นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก เจ บี แอล ให้ความคมชัด และพลังเสียงระดับพรีเมียม แถม ยังมีระบบปรับอากาศแยก อุณหภูมิซ้ายขวาเพื่อความสบายตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Toyota Tacoma สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร iForce ที่ให้พลังสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบใหม่ ที่พัฒนาให้ตอบสนองดีกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างปรับระดับได้เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ทั้งบนถนนและออฟโรดการทรงตัวมั่นคง และให้แรงบิดที่ดีเยี่ยมทำให้ Tacoma สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่พร้อมสำหรับทุกการผจญภัย ในส่วนของราคานั้น Toyota Tacoma สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในตลาดต่างประเทศ เริ่มต้นประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านบาทไทย ส่วนรุ่นท็อปอย่าง ที อาร์ ดี Pro อาจแตะถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถกระบะสมรรถนะสูง และดีไซน์ ล้ำอนาคตแบบนี้ และนี่คือรีวิวโดยละเอียดของ Toyota Tacoma สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Autoscope เพื่อไม่พลาดข่าวสาร และรีวิวรถรุ่นใหม่ ก่อนใครแล้ว เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมคอ